ฉันเคยใช้ชีวิตเรียบง่ายเป็นกระเป๋ารถเมล์แต่งงานกับคนขับรถชื่อพี่ชาติ เขาอายุมากกว่าฉันสิบปี เคยมีลูกเมียมาแล้ว ฉันรักเขามาก และถึงแม้จะไม่มีลูกด้วยกัน ฉันก็ไม่เคยคิดจะทิ้งเขาไปไหน หมอบอกว่าฉันมีลูกยาก ฉันพยายามทุกทางเพื่อจะมีลูก ทั้งกินยา ทำบุญ ขอพร แม้แต่ไปหาหมอแผนโบราณที่พี่สะใภ้แนะนำให้ ฉันเดินทางไปกลับทุกสัปดาห์ตามคำแนะนำของเธอ หวังเพียงจะได้ลูกให้พี่ชาติสักคน ระหว่างที่ฉันไม่อยู่บ้าน พี่สะใภ้ก็เป็นคนดูแลสามีแทน วันหนึ่งฉันลืมของไว้จึงกลับบ้านกระทันหัน สิ่งที่ฉันเห็นทำให้ใจสั่น พี่สะใภ้กับพี่ชาติอยู่กันในบ้าน ฉันแอบได้ยินเสียงพูดคุยและหัวเราะที่บอกให้รู้ว่า ทั้งสองคนกำลังคบชู้กันลับหลังฉัน ฉันเก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจ เพราะไม่อยากให้พี่ชายต้องเสียใจ ถึงแม้จะเจ็บปวดแค่ไหนฉันก็พยายามไม่พูดอะไรออกมา วันหนึ่งพี่สะใภ้ท้องและยกเด็กคนนี้ให้ฉันเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ฉันรับไว้ แม้จะไม่รู้ว่าลูกคนนี้เป็นของใครกันแน่ ระหว่างสามีฉันหรือพี่ชาย แต่ฉันก็เลี้ยงดูเขามาด้วยความรักเหมือนลูกแท้ๆ ไม่นานหลังคลอด พี่ชาติกับพี่สะใภ้ก็หนีไปด้วยกัน ทิ้งเพียงจดหมายขอโทษ พี่ชายฉันโกรธมาก ฉันเองก็เสียใจ แต่เราทำได้แค่ประคับประคองชีวิตต่อไปเท่านั้น ตอนนี้ฉันกับพี่ชายช่วยกันเลี้ยงเด็กสามคน บางวันก็เหนื่อย บางวันก็ยิ้มได้ พวกเขาคือสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันลืมความเจ็บปวดได้บ้าง ถึงวันนี้ฉันให้อภัยคนทั้งคู่แล้ว แต่ไม่ขอต้อนรับพวกเขาให้กลับมาอีก ขอให้ทุกอย่างจบแค่อดีต เรื่องมันไม่จำเป็นต้องลืม แค่เรียนรู้และเดินต่อให้ได้ก็พอ